โอ้โีโอ้โหแลตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมวอรโลแลน์นะครับผมจะไม่กดแรงนะผมจะกดธรรมดาอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยครับนี่เลยเรือ30คือผู้เล่นใหม่นั่นเองคือผมยังไม่เคยเล่น ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นะเพะว่ายัางไงดีเพึ่งเคยเล่นเลยเกยมนี้แต่เล่นได้ไม่นานนะผมเลยเปอร์เซ็นต์การล็อกของล็อกหัวเลยไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ Placing Planted. Placing swarm grenade. Placing swamp grenade. Right there. Oh. Okay. goodbye goodbye last player standing drop in a smoke feeling sight <laughs> ออกมาดิออกมา, oh, มาออกมาพี่ออกมาโอ้โหอว์ <te le noise> อ้าวไอ้สบปยอยู่กูโหะ <te le noise> บ้าเลย วันทีเพื่อนวางช้าเลยชิ้นนี้สามตัวมาสู้ห้าตัวได้ไงวะ One enemy remaining. Century. Enemy spotted A. Lost in sight. They will <coward>. go. <laughs> Tarks destroyed. <Blast> <laughs> โอ๋อเหรอเย้อันนี้คือเพื่อนเพื่อนแบลกคุยแล้ว <c oughs> <c oughs> อันติดเปิดมาไม่ได้ใช้เลย yeah. smoke get the placing swamp placing grenade right there placing getting faint goodbye one enemy remaining <laughs> โดโดโดปืนเาลยเสียตังไป4 0 7เลยเนี่ย นัดเดียวนัดเดียวจริงสำหรับคนไม่แม่นหัวนะแนะนำเลยเพื่อนนี้แต่ต้องยิงให้แม่นด้วยวู้ฮูิลซอย่างนี้ซิว ตัวเดียวอย่างนี้มาไหมน้องกล้ามาไหม

there you really expect to work G -G. defenders win raina there are better ways to survive than your path ah uh. เดินปืนได้ก็กากเหมือนเดิมอ่ะกูละโอ้โหเพียบเลย มาแล้วเพื่อนมาแล้วมันทลายแล้วเออโอ้โอ่าเฮียแค่คุณเม็ดเดียวอะเม็ด They had no right to do for you. Uh -huh. Target spotted mid Spike down mid mid uh -huh. Worthless. Reload action. one enemy Drop. remaining Kill everyone and our job gets a whole lot easier. Oh that's an agenda. Uh. Oh shit. Oh. One enemy remaining. Three down. Mm -hmm. Long. <laughs> yeah. I am honored. Reloading. It's you and me. Oh yeah! Woohoo! Woohoo! Let's go! Here. Enemy clearing out. Stay. Hey, don't cuss. ไปเอาเนาะเออโอ้โหไอ้เฮียอีกแล้วกูไม่ได้ใช้อัติอีกแล้วไอ้เหี้ยเป็นอะไรกับกูด้วยหน่าเนี่ยเด็กค

โทษที่สบตามีไหมโอ้ชิวไปไหมอ่ะเพื่อนทำให้เราชิวเกินเนี่ยเฮ้ยมาไหมไอสัตว์นัดหนึ่งก็เอาเกาะกูไปเลย นี่ฝิลิงกันอันนีอ่ะกูไม่มีเวลาเก็บแล้วไอ้เหี้ยว้าวโฮโฮ

Your duty is not over. Don't go. It's you and down, me! One enemy remaining. Nah, <laughs> the mad up, let go. Reloading. Enemy. So.